สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ชารีทาโร่วันนี้จะมา สอนวิธีการ ฝึกฝน การดูดวงโดยใช้ไพ่ทาโร่นะคะ วิธีดูไพ่แบบนี้นะคะ เรียกว่าไพ่คำถามคำตอบนะคะ จะเป็นคำถามที่ตอบง่ายๆ yes no ใช่ไม่ใช่ ได้หรือเปล่า อะไรประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เป็นคำถามที่ซับซ้อนมากนะคะ เป็นคำถามที่ต้องการแค่คำตอบง่ายๆ จะใช้เป็น ในกรณีดูดวงรายวัน รายอาทิตย์ รายเดือนอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ เหมาะกับ หมอดูมือใหม่หัดใหม่นะคะ ที่ต้องการจะฝึกฝนความแม่นยำในการดูดวง แล้วก็ฝึกฝน สัมผัสของเรานะคะ แล้วก็ฝึกการอ่านไพ่นั่นเองค่ะ อุยใช้ไพ่ทาโร่แบบคลาสสิกนะคะ แบบสากลเลยที่ทุกคนก็รู้จักนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นเล็กนะคะ พกพาเอาไปไหนมาไหนก็ได้ ทีนี้สำหรับคนที่ยังฝึกอยู่นะคะ ให้เตรียมกระดาษและปากกานะคะ จดทุกครั้งที่ เรา วางไพ่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ถ้าคนที่เรียนกับอุ๋ยนะคะ อุ๋ยจะสอนให้ วางไพ่รายวันทุกวันนะคะ ตื่นมาตอนเช้าปุ๊บ วางไพ่เลย แล้วถามไพ่ว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วจะจบลงยังไงนะคะ เขียนคำถาม แล้วก็เขียนคำตอบเอาไว้ทุกวันนะคะ เสร็จแล้วพอก่อนจะนอนก็เขียนลำดับเหตุการณ์ว่าใช่ไม่ใช่ตรงไม่ตรงแล้วเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้างนะคะ ประมาณนี้แหละ สิ่งที่จำเป็นจะต้องมีในการเรียนนะคะ ก็จะต้องมีไพ่ แล้วก็มี คู่มือ ความหมายของไพ่อะค่ะ แล้วก็แบบ รูปแบบการวางไพ่นะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ตายตัวหรอกค่ะ แต่ก็ถ้าเรารู้ความหมายคร่าวๆของไพ่ มันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แต่จริงๆแล้ว ไพ่แต่ละใบแต่ละคนนะคะ จะ เอ่อ บอกความหมายที่ไม่เหมือนกันนะคะ ไพ่ใบนี้ของอุ๋ยจะ หมายถึงอย่างนี้ แต่ไพ่ใบเดียวกันกับคนอื่นก็จะเป็นความหมายอีกอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้ เรื่องไหว้ครูไพ่เรื่องการเก็บรักษาไพ่อะไรอย่างนี้จะไม่พูดถึงในบทนี้นะคะ จะพูดถึง ขั้นตอนการฝึกฝนการเรียนเลยนะคะ เดี๋ยว คลิปหน้าจะมา แนะนำอีกทีนึงนะ พอเราได้ไพ่มาแล้วนะคะ เราล้างไพ่ก่อนนะ คือการเอาไพ่ คนคนวนรวมกันนะคะก่อนนะ เหมือนกระจายไพ่อะค่ะก่อน เสร็จแล้วก็เอามาสับนะคะ วิธีสับเนี่ยถ้าเราสับเองเราจะสับเท่าไหร่ก็ได้นะคะ เราไม่ต้องจำเป็นต้องเท่าอายุหรืออะไรประมาณนี้นะ พอสับเสร็จแล้วนะคะ ก็แบ่งไพ่ออกเป็นสามกองนะคะ ตามในภาพนี้เลย ค่ะ เสร็จแล้วก็ปาดไพ่นะคะ จากซ้ายไปขวา จากขวาไปซ้ายยังไงก็ได้ค่ะ แต่อย่าให้ไพ่ทับกันจนเกินไปนะคะ ให้สามารถมองเห็นขอบของไพ่ ให้เห็นหน้าไพ่ทุกใบค่ะ เสร็จแล้วก็นึกคำถามขึ้นมาในใจนะคะ แล้วก็เลือกไพ่มาสามใบค่ะ มาดูซิว่าพรุ่งนี้วิจะถูกหวยไหม หนึ่ง สอง สาม พอได้สามใบแล้วนะคะ ก็เก็บไพ่ค่ะ เก็บไพ่นะ วางให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็หงายไพ่ค่ะ ไพ่จะกลับหัวกลับหางยังไงก็ช่างนะคะ หงายให้ให้ตั้งให้เรียบร้อยให้ให้อยู่ในตำแหน่งที่อ่านได้นะคะ วีจะไม่ถือนะคะว่าไพ่จะกลับหัวกลับหาง แต่วีจะเอาความรู้สึกของเรานะคะ เอาเซนส์ของเราที่มีกับไพ่นะคะ สมมุติว่าไพ่ใบนี้เรารู้สึกยังไงนะคะ เราได้คำตอบออกมายังไง เราก็แปลไปอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่ไม่เกี่ยวกับว่าไพ่จะกลับหัวไม่ดีไพ่อย่างนี้มันไม่ดีไม่ใช่นะคะ ไพ่แต่ละอย่างแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ บ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในพรุ่งนี้นะคะ ถามไหมว่าจะถูกหวยไหม ก็แบบเหมือนมันมีหลายๆอย่างปิดกั้นเหมือนมันอาจจะไม่ซื้อก็ได้อะค่ะ พูดง่ายๆนะนะ ก็คือไม่ซื้อก็คงไม่มีโชคอะค่ะ คือทำไมถึงแปลแบบนี้ก็คือคนนั่งกอดอกอะเหมือนแบบไม่เอาอะไรไม่อยากได้อะไรมานั่งรออะค่ะ แล้วก็มีกำแพงมากั้นอยู่อะประมาณนี้นะคะ ความรู้สึกที่ได้จากไพ่ ทีนี้ไพ่ใบที่สองก็บอกถึงจิตใจแล้วก็การกระทำของเรานะคะ เราคิดยังไง เราจะทำยังไงนะคะ ในเมื่อเราคงไม่มีโชคแหละ เราจะทำยังไง เราเราสนใจอย่างอื่น เราทำเรื่องอื่นนะคะ อาจจะติดต่อสื่อสารกับ หน่วยงานองค์กรองค์การอะไรต่างๆอะค่ะ พวกนี้นะ เหมือนเราจะไม่ได้ว่าใส่ใจกับโชคลาภนะคะ เหมือนมีเรามีเรื่องที่จะต้องติดต่อกับทางราชการอะไรอย่างนี้มากกว่านะ เราก็เลยแบบ ไม่ได้ สนใจอะค่ะ ไม่ได้ซื้อหวยหรือจะไม่ถูกหวยนั่นแหละ เรามีเรื่องอย่างอื่นที่ต้องทำนะคะ ไพ่ตัวนี้หมายถึงโรงพยาบาลโรงเรียน อะไรก็ได้นะคะ ที่ทำงานก็ได้เหมือนกันลักษณะนี้นะ ไพ่ตัวนี้อะค่ะ ดูแล้วเขาเออเขานั่งอยู่ที่สูง เขาคงมีตำแหน่งสูง เป็นข้าราชการ เป็นหัวหน้า เป็นอะไร เป็นเจ้าแผ่นดินอะไรอย่างเงี้ย เราก็แปลอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นความรู้สึกที่สะท้อนออกมานะคะ จริงๆแล้ว ความหมายของไพ่อาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะ แต่ว่าเซนส์เราบอกมาแบบนี้นะ เราต้องเชื่อเซนส์เรานะคะ แวบแรกที่เราเปิดไพ่มาคือ เนี่ย เป็นอย่างเงี้ย ก็ใช่ เราไม่ต้องไปนั่งอ่านตำราหรอกค่ะ มันไม่ถูกหรอก คือในตำราหนึ่งเนี่ย ความหมายมันเยอะเยอะมาก ไพ่หนึ่งใบอะค่ะ ไพ่ใบที่สามคือบทสรุปนะคะ ว่า จะเกิดอะไรขึ้น คือมันเกิดอะไรเราทำยังไงแล้วมันจะเป็นยังไงอะค่ะ จะเป็นยังไงต่อไปอะไรประมาณเนี้ย ผลพวงของสิ่งที่เกิด แล้วเราทำยังไงแล้วจะเป็นยังไง ทีนี้ใบที่สามเนี่ยมันเหมือนผิดหวังเหมือนล้มเหมือนถูกหักหลังอะค่ะหนึ่ง เราอาจจะ เสียดายที่ไม่ถูก หรือสองถูกก็ไม่ได้ตังค์ หรือสาม เอ่อถูกมาก็เป็นทุกขลาภอะค่ะทำให้เจ็บป่วยทำให้มีการสูญเสียทำให้มีปัญหา กับหน่วยงานราชการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลเป็นทำนองนี้ได้นะคะไพ่มันจะแปลแบบเป๊ะๆไม่ได้นะคะ มันก็จะออกเป็นทำนองนี้นะ ทีนี้ก็จดนะคะ จดไว้ จดคำทำนายไว้แล้วมาดูว่า มันตรงไหมมันแม่นไหมมันเอ่ยมัน ถ้ามันไม่ใช่ อ๋อ แสดงว่าไพ่ตัวนี้มันแปลว่าอย่างนี้นะ มันไม่ได้แปลว่าอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการที่อุ๋ยเรียนมานะคะ ถึงมีหลายๆคนแย้งว่า เอ้ย ไพ่ตัวนี้มันแปลว่าอย่างนี้นี่ ก็แล้วแต่นะคะ มันไม่เหมือนกันอะ พอดูเสร็จแล้วนะคะ ก็รวบไพ่เข้ามาแล้วก็ล้างไพ่ทุกครั้งนะคะ ทีนี้พอเราจะดูใหม่แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เลือกออกมาสามใบ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ทีนี้ไพ่ที่วางอยู่นี่นะคะ เป็นคำถามเกี่ยวกับ คนที่เราคิดถึงอยู่เนี่ย คนที่เรา รักเขาอยู่เนี่ย เขารักเราหรือเปล่า ผู้ชายคนนี้รักเราไหมอย่างเงี้ยนะ ผู้หญิงคนนี้รักเราไหม เพื่อนเราคิดยังไง แต่คำถามนี้อุ๋ยถามนะคะว่าผู้ชายคนนี้ รักเราไหม สำหรับคำถามเกี่ยวกับว่าคนอื่นคิดยังไงนะคะ ไพ่ใบแรกก็จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เขาและเรานะคะ และใบที่สองก็ จะหมายถึง เขาทำยังไงนะคะกับสิ่งที่ที่เกิดขึ้น แล้วสิ่งที่เกิดขึ้น เขามันจะมันจะทำให้ เหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ คือเขาทำอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ อย่างในไพ่ชุดนี้นะคะ เอ่อมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น คือเหมือนผู้ชายคนนี้อะค่ะตามหาความรักมานาน เขา มีความรู้สึกมีความ เซนซิทีฟมีความ เก็บกดอะไรบางอย่างอะค่ะ มีความลับในใจ มี ความซ่อนเร้นอะไรบางอย่างอยู่ในใจนะคะ แล้วเขาก็ตามหาอะไรบางอย่าง แล้วความรู้สึกของเขานะคะ ก็เหมือนกับเขาค่อยๆก่อ ค่อยๆสร้าง เห็นไหมเอาไม้มาตั้งตั้งตั้งเหมือน จะกั้นรั้วเหมือนจะทำบ้านเหมือนจะอะไรสักอย่างอะค่ะ เหมือนเขาตามหาเสร็จนะคะ ใบที่หนึ่งใบที่สองเขาก็ เออเริ่มก่อร่างสร้างตัวเริ่ม เริ่มจะทำความมั่นคงแล้วก็แสดงว่า เขาก็ เรียนรู้ที่จะพิจารณาแล้วนะคะ เรียนรู้ที่จะ ปรับตัวเข้าหากัน ทีนี้ใบที่สามมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็เหมือนเขาอยู่ตัวแล้วอะค่ะ เขาก็หยุดตามหาแล้ว เราอาจจะเป็นคนที่ ใช่สำหรับเขาแล้วนะคะ ในตามไพ่นะก็คือแบบ เออฉันไม่เอาแล้วแหละ ฉันเต็มแล้ว จะเอาอะไรมายื่นให้ฉันก็ไม่สนใจ ฉันไม่ดูอะค่ะ เหมือนแบบมี มีอะไรมายื่นแก้วให้ เหมือนมีเมฆ เหมือนมี เหมือนมีอะไรเข้ามานะคะ ตามไพ่นี้ก็คือเท่าเท่าที่ความรู้สึกมันจับได้ก็คือ ผู้ชายคนนี้นะคะ เจอความรักที่เขาต้องการ แล้วเขาก็ เรียนรู้ที่จะ รักเรียนรู้ที่จะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน แล้วเขาก็หยุดทุกอย่างแล้วนะคะ ถึงจะมีใครเข้ามาถึงจะดีกว่านี้เขาก็ไม่ไปแล้วค่ะ ไพ่ชุดนี้นะคะเป็นตัวอย่างของการวางไพ่รายวันนะคะ การวางไพ่รายวันเนี่ยก็จะเหมือนกับ ไพ่คำถามคำตอบนะคะ นี่เป็นวิธีการฝึกนะคะ วางไพ่รายวันเนี่ย จะต้องวางทุกๆเช้านะคะ คือทุกๆเช้าเลย หรือไม่ก็ ตื่นเช้าไม่ไหวนะคะ มารีบก็วางไว้ตอน เย็นนะคะ ก่อนนอน เอ่อ ถ้าเราวางตอนเช้านะคะ ก็อธิษฐานถามไพ่ว่า วันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วจะจบลงยังไงนะคะ เราจะทำยังไง เราควรทำยังไง แล้วจบลงยังไงนะ คือไพ่ใบที่หนึ่ง สอง สาม ใบที่หนึ่งจะเกิดอะไรบ้าง ใบที่สอง เราควรจะทำยังไง มีอะไรแนะนำบ้าง ใบที่สามก็คือ แล้วมันจะจบลงยังไง ทีนี้สำหรับคนที่วางตอนกลางคืนนะคะ และตอนเย็นก็ถามว่าวันพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วควรจะทำยังไง แล้วจะจบลงยังไง หนึ่ง สอง สาม นะคะ ไพ่ใบแรก อุ๋ยวางตอนเย็นนะคะ ตอนกลางคืน พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ มีงานให้ทำมีเรื่องให้ต้องทำเยอะแยะเลยค่ะ ก็เหมือนกับ ทำงานหาเงินนะนะทำทีละเหรียญละเหรียญละเหรียญนะนะ ประมาณนั้นนะคะตามไพ่นะ ถ้าเราจะไปเปิดดูคำแปลจริงๆมันก็ไม่ใช่หรอกค่ะแต่ความรู้สึกของเราก็มีเรื่องให้ทำเยอะแยะเลยพวกเนี้ย ทีนี้ เราควรจะทำยังไง มีเรื่องให้ทำแต่เราทำไม่ไหวหรอกค่ะเหมือนเราถูกมัดอยู่เหมือนเราถูกตึงอยู่ค่ะเหมือนเราอาจจะไม่สบายก็ได้ แต่ในในใจอุ๋ยคือเป็นไพ่แบบอยากจะทำอะค่ะหลายๆอย่างมากเลยมีเรื่องให้ต้องทำแต่ทำไม่ได้ มันก็เลยรู้สึกแบบอึดอัดรู้สึกแบบไม่โอเคอะค่ะพยายามจะดิ้นรนพยายามที่จะทำนะ พยายามที่จะฝืน แต่ฝืนก็จะมีปัญหานะคะไพ่ใบที่สามเป็น เป็นแย่บุเลนนะคะก็คือเป็น Devil นะเป็น The Death ก็คือแบบ คุณต้องมีอันพินาศแน่ๆเลยถ้าคุณไม่อยู่เฉยๆนะนะถ้าคุณยัง ไม่ยอมอยู่นิ่งๆอ่ะ คือการฝึกวางไพ่ให้ตัวเองอะคะมันก็จะมีปัญหาคือเราจะแปลเข้าตัวเองนะคะเราเหมือนเรารู้ตัวอยู่แล้วว่าเป็นอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้คือ พวกนี้อะค่ะมันก็จะต้อง มีอะไรทำอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะต้องรดน้ำต้นไม้ต้อง ดูแลผักต้องดูแลลูกแล้วต้องดูดวงด้วยนะคะ มีอะไรหลายอย่างที่จะต้องทำมันก็ถูกแล้วอะค่ะ ทีนี้ ก็คงทำไม่ได้เนื่องจากสุขภาพไม่โอเคเพราะตอนนี้อุ๋ยป่วยอยู่นะคะแล้วก็ ขยับตัวมากๆเดินมากๆหรือทำอะไรเงี้ยก็เลือดก็จะไหลนะคะ ทีนี้ ทีนี้ก็คือมันก็จะเป็นไพ่ Devil the Death นี่คือไม่ตายนะคะก็หมายถึงว่ามัน มีเรื่องยุ่งยากมันจะต้องเจ็บป่วยมันจะต้องพินาศอะค่ะมันจะต้องพังอะแหละ ไพ่บอกให้อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรหรอกยังไงก็ทำอะไรไม่ได้ให้พักผ่อนนี่ พวกนี้นะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอยู่เฉยๆค่ะ เสร็จแล้ว พอตอนเย็นหรือก่อนนอนนะคะก่อนมาทบทวนเรื่องเรื่องที่เกิดขึ้นเฮ้ยมันเป็นจริงอย่างที่ไพ่ระวังหรือเปล่าถ้ามันไม่เป็นจริง อย่าโทษไพ่ไม่แม่นนะคะโทษว่าเราแปลผิด ค่ะเพราะว่า เซนส์เราก็ยังไม่เข้มแข็งนะคะ วิธีการ จะ ทำให้มันเข้มแข็งให้มันแกร่งขึ้นนะคะเราต้องฝึกวางไพ่อย่างเงี้ยค่ะทุกวัน วางไพ่รายวันทุกวันจนเรา จนเราไม่กลัวว่าไพ่ตัวนี้จะแปลว่าอะไรมันไม่ไม่กลัวว่าจะผิดจะถูกแล้วอะค่ะมันไม่มีความ ไม่มีความ คิดเจือปนมันเป็น เซนส์มันเป็นสิ่งที่มากระทบล้วนๆเลยค่ะทำจนมันชินนั่นแหละ นะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยนะคะ เอาไปลองฝึกลองหัดทำกันดูค่ะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปจะสอนวิธี อ่านไพ่นะคะ อ่านไพ่ หรือทำความรู้สึกแล้วก็รับพลังจากไพ่หรือ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรคะ สื่อสารกับไพ่นะคะ ได้ความหมายของไพ่ ประจำไพ่ เฉพาะตัวเราอะค่ะ ไพ่หนึ่งใบจะมี ความหมายเฉพาะตัวเฉพาะบุคคลนะคะ เดี๋ยวจะสอนวิธีนี้นะคะ ในคลิปต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใน Facebook ชาลีทาโร่ แล้วก็ใน YouTube ชาลีทาโร่นะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ เสียงอาจจะไม่มั่นคงจะขึ้นขึ้นลงลงบ้างนะคะ เพราะว่า อุ้ยนอน เอ่ออัดคลิปนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ